One, two, three, come on!
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวโซนสองเฮียโซน Channel คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ เถียงนาน้อยๆของบ่าวโซนครับผม ครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม บรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลงครับผม บรรยากาศสุดยอดครับผม ทุ่งนายามมื้อแลงครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับผมฟังเสียงแมงกะเลฮ้องครับผมยามมื้อแลง ทุ่งนาครับผมได้บรรยากาศคักพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม เถียงนาครับผม ค่ำแล้วครับผมมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาฟังเสียงแมงกะเลฮ้องครับผม ครับผม เถียงนาบ่าวโซนก็มีสางบาดาลครับผมพอได้อาบครับผม เมืองทุ่งนาครับผม บรรยากาศทุ่งนาฟังเสียงแมงกะเลครับผม ครับผมเถียงนากับเถียงนาห่างๆครับผมพี่น้อง ดังไฟครับผมดังไฟไหลอยู่ สุดยอดครับบรรยากาศ บรรยากาศเถียงนาบ่าวโซนบ่าวโซนมากากโตครับผม พี่น้อง ฟังเสียงแมงกะเลฮ้องนำกันครับผม บรรยากาศเสียงแมงกะเลฮ้องเสียงเขียดฮ้องยามมื้อแลงครับผม บ่ทันค่ำดอกครับผมมื้อนี้ ถ่ายตอนบ่ทันค่ำครับผม จากได้ยินเสียงแมงกะเลฮ้องครับผม เอาบรรยากาศเก็บบรรยากาศทุ่งนามาฝากอีกครับผมมื้อนี้ เสียงเขียดจะหน้าห้องครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่งเถียงนาฮ้างบ่าวโซนครับผม เถียงนาฮ้างกะซี่นะครับผม เอาผ้า ปูชีดแอมเอาครับผม ไปละเถียงนาครับผม จักสิลมคุบมือได้พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงแมงกะเลฮ้องนำกันครับผม ในบรรยากาศชีวิตบ้านนาครับผม ตะเว็นกะตกดินแล้วครับผมพี่น้อง มาฟังเสียงแมงกะเลฮ้องนำกันครับผม แมงกะเลเขียดจีน่าครับผมฮ้อง บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาสุดยอดอีหลีครับผม บ่าวโซนก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นำครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้บ่าวโซนก็ ขอฝาก เถียงนาน้อย บ่าวโซนนำครับผม เถียงนาน้อยห่างๆครับผม พอได้นอนครับผม มื้อนี้บ่าวโซนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ